ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 761 ตอน ท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งที่หลวงปู่รักษามะเร็งให้ เรื่องราวปาฏิหาริย์บางอย่างก็อยู่เหนือความจริง จึงทำให้ก้ำกึ่งอยู่ระหว่างปาฏิหาริย์กับความลุ่มหลง ซึ่งจะต้องอาศัยปัจจัยต่างๆมาช่วยในการแบ่งแยก และที่สำคัญคือความศรัทธา เพราะว่าบางเรื่องไม่สามารถจะพิสูจน์ได้เลยแต่มันก็ได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆจากจุดตรงนี้เอง จึงทำให้มีผู้คนบางกลุ่มนำเอามาใช้หาประโยชน์ส่วนตัวโดยไร้ศีลธรรม แต่เชื่อเถอะว่า ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ยิ่งในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้จากหลายกรณี ที่ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า แค่ชาตินี้พวกเขาก็ได้รับผลกรรมนั้นๆแล้ว บางคนไม่รู้ตัวหรอกว่าที่ตนเองเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ สืบเนื่องมาจากสิ่งที่ตัวเองได้เคยกระทำมา แต่มักจะโทษโน่นโทษนี่ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองกระทำนั้นเพราะมีความจำเป็น บางคน มองไม่เห็นกรรมของตนเอง มองเห็นแต่กรรมของผู้อื่น อย่างเช่น สามีภรรยา วันหนึ่งที่ครอบครัวเกิดปัญหาขึ้น ตัวภรรยาก็จะมองว่าสามีทำตัวไม่ดีไม่อยู่ในศีลในธรรมสำมะเลเทเมาบ้างอะไรบ้าง โทษแต่สามี โดยลืมมองตนเองว่า ในอดีตตนเองได้เคยทำกรรมอะไรมาบ้างหรือเปล่า บางครั้งกรรมของภรรยาอาจจะเป็นตัวฉุดให้ครอบครัวตกต่ำมีปัญหา หรือว่ากรรมของสามีอาจจะเป็นตัวฉุดก็ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้น ลองหันมาพิจารณาของตนเองแล้วแก้ไข ดีกว่าที่ท่านจะมัวไปพิจารณากรรมของคนอื่น เรื่องราวปาฏิหาริย์ก็เช่นกัน เราจะมานั่งรอนั่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนั้น ปาฏิหาริย์ก็คงจะไม่เกิดขึ้นหรอก ลองสังเกตดูนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์จากพระอริยสงฆ์องค์ใดก็ตาม จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความศรัทธาอย่างไม่มีเงื่อนไข และเขาเหล่านั้น ได้พยายามช่วยเหลือตัวเองอย่างสุดความสามารถแล้ว เมื่อเขาไปกราบขอพร ขอความเมตตา พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับเสมอ ฉะนั้นไม่แปลกหรอกครับ สำหรับคนที่งอมืองอเท้าเฝ้าแต่สวดมนต์ขอพร อยากได้มาด้วยความสบายโดยที่ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองก่อนเลย แต่แล้ว เมื่อไม่ได้ดังที่ขอ ก็กลับมาตัดพ้อต่อว่าพระอริยสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระอริยสงฆ์ท่านคงเห็นแล้วว่าท่านไม่ช่วยเหลือตนเองก่อน ผมเชื่อว่าพระอริยสงฆ์ท่านก็พิจารณาว่าใครสมควรได้ ดังเช่นน้องคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอผิดปกติอย่างแน่นอน เพราะว่าเธอเริ่มปวดท้องหนักแต่ก็ไม่ขับถ่าย ระบบการขับถ่ายที่ปกติเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิม ท้องอืด ทำให้เธอเกิดความสงสัยไปหาคุณหมอ เมื่อคุณหมอซักประวัติครอบครัวจึงได้บอกว่า เธอมีความเสี่ยงมากที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ เนื่องจากครอบครัวของเธอคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ ซึ่งเธอได้เห็นจากอาการคุณแม่มาโดยตลอด ตั้งแต่เริ่มมีอาการจนกระทั่งคุณแม่เธอจากไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ แต่เธอก็ยังไม่บอกใคร และก็ไม่ทำการรักษาแต่อย่างใด จนกระทั่งอาการเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ปวดท้องมากขึ้น ปวดแสบปวดร้อนอาหารไม่ย่อย กินอาหารได้น้อยลง ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียไม่มีแรง แต่เธอก็ยังไม่บอกใคร เพราะว่ากลัวทางบ้านจะเป็นห่วง เธอพยายามศึกษาดูแลตัวเองด้วยการระวังเรื่องอาหารการกิน และสิ่งที่เธอทำเป็นประจำไม่เคยขาดก็คือสวดมนต์ จนวันหนึ่ง ในขณะที่เธอกำลังหาข้อมูลเรื่องโรคมะเร็งลำไส้อยู่นั้น เธอได้เจอเรื่องราวที่คนเป็นมะเร็งเต้านม และหายด้วยปาฏิหาริย์จากทางช่อง ในครั้งแรกที่เจอนั้นเธอก็ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ เธอจึงไล่ดูคลิปต่างๆจนเจอประมาณกว่า3คลิปที่เธอเจอว่า หลวงปู่สวงสามารถช่วยให้หายจากมะเร็งเต้านมได้ จากนั้นเธอก็เปลี่ยนมาศึกษาเรื่องราวของหลวงปู่สวง เริ่มศึกษาลึกๆลงไป ยิ่งทำให้เธอเกิดความศรัทธา จึงทำให้เธอมีความเชื่อมั่นลึกๆในใจว่า เธอจะต้องหายอย่างแน่นอน แต่แล้ว อาการของเธอกลับตรงกันข้าม กับสิ่งที่เธอเชื่อมั่น เมื่อเธอเริ่มถ่ายออกมาเป็นเลือด จากมีเลือดออกมาน้อยๆ จนเธอต้องใส่แพมเพิร์ส คราวนี้เธอตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ว่าเธอจะเดินทางไปกราบหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา แต่ในช่วงนี้ร่างกายของเธออ่อนแอมาก เธอจึงตั้งจิตอธิษฐานขอกับหลวงปู่สวงว่า หากว่าเธอมีบุญจริง ขอให้เธอสามารถเดินทางไปกราบหลวงปู่สวงได้ ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้น เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอมีแรงกว่าเมื่อวาน และเช้านี้เธอไม่ถ่ายเป็นเลือดแล้ว เธอจึงตัดสินใจบอกกับน้องชายว่า ช่วยพาเธอไปจังหวัดศรีสะเกษหน่อย ฝ่ายน้องชายด้วยความเป็นห่วงพี่สาว เห็นว่าพี่สาวร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรง แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็ไม่อยากจะให้พี่สาวต้องเดินทางไกล แต่ก็ทนการรบเร้าจากพี่สาวไม่ไหว จึงตัดสินใจพาพี่สาวไป พอไปถึง เธอจำได้ว่าในคลิปของทางช่องบอกว่าจะต้องเดินไปตรงจุดที่ต้องชำระร่างกายล้างเท้าล้างหน้าก่อนขึ้นไปกราบหลวงปู่ เธอจึงถามคนที่วัดว่าอยู่ตรงไหน เมื่อเธอล้างเท้าล้างมือล้างหน้าเสร็จแล้ว ก็ขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่ ขณะที่เธอกราบนั้นเธออธิษฐานบอกหลวงปู่ว่า หากหลวงปู่สามารถช่วยรักษามะเร็งได้จริง กลับไปแล้วร่างกายเธอแข็งแรงขึ้น เธอจะไปหาคุณหมอให้คุณหมอเช็คอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหลวงปู่ช่วยได้จริง ขอให้ผลตรวจออกมาไม่เจอเชื้อมะเร็งด้วยเถอะ และถ้าหากว่าเธอไปตรวจแล้วไม่เจอเชื้อมะเร็ง เธอจะกลับมากราบหลวงปู่พร้อมกับข้าวหลาม100กระบอกและเอ็มอีก100ขวด จากนั้นเธอก็ก้มลงกราบหลวงปู่ ขณะที่เธอก้มลงกราบนั้น เธอรู้สึกว่าสายตาของหลวงปู่มองมาที่เธอ จากนั้นเธอก็ไปเดินลอดใต้สรีระหลวงปู่ ในขณะที่ลอดกำลังจะพ้นออกมา เธอบอกว่า เธอรู้สึกว่ามีลมมาปะทะตัวเธอวูบหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นไม่มีลมเลย เป็นช่องเล็กๆ ตอนที่เดินจะพ้นโลง เธอมองหาว่าจะเป็นลมจากพัดลมหรือเปล่า ก็ไม่เจอพัดลมเลย ทำให้เธอเชื่อว่า จะต้องเป็นหลวงปู่ที่มาปัดเป่าให้กับเธอ จากนั้นเธอก็เดินทางกลับ ซึ่งก่อนกลับเธอได้บูชาน้ำมนต์หลวงปู่กลับบ้านไป10 แพ็ค เมื่อเดินทางกลับไปถึงบ้าน เธอนำน้ำมนต์ไปตั้งกลางแจ้งแล้วจุดธูป16 ดอก หันหน้าไปทางวัดไพรพัฒนา ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้หรอกว่าวัดไพรพัฒนาอยู่ทางทิศไหน เธอเดาๆเอา แล้วก็บอกให้หลวงปู่ช่วยให้น้ำมนต์นี้เป็นยาช่วยรักษาโรคให้กับเธอด้วย จากนั้นเธอก็นำน้ำมนต์ไปผสมกับน้ำใช้ทั้งอาบและดื่ม เธอทำแบบนี้ทุกวัน จนเธอหยุดถ่ายเป็นเลือด เธอยิ่งมีกำลังใจมากขึ้น เธออาบน้ำมนต์และดื่มจนหมด และเธอรู้สึกได้ว่า ร่างกายของเธอแข็งแรง มีเรี่ยวมีแรงขึ้น ทานข้าวได้มากขึ้น เธอจึงตัดสินใจกลับไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่ง แล้ววันที่ไปหาคุณหมอ เธอบอกคุณหมอว่าเธอพร้อมที่จะตรวจ และยอมรับกับผลตรวจแล้ว คุณหมอทำการส่องกล้อง ปรากฏว่า ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่เพื่อความแน่ใจ คุณหมอขอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ แล้วจากนั้นให้กลับมาฟังผลอีกที หลังจากตรวจเสร็จ เธอยังบอกกับคุณหมอว่า เธอมั่นใจว่า ไม่เจอเชื้อมะเร็งแน่นอน คุณหมอถามว่าทำไมถึงมั่นใจ อาการดีขึ้น ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอเชื้อนะ เธอบอกกับคุณหมอว่า วันที่มาฟังผล เธอจะมาบอกคุณหมอว่าเพราะอะไร เธอถึงมั่นใจ และแล้ว วันที่คุณหมอนัดมาฟังผลก็มาถึง ก่อนออกไปโรงพยาบาล เธอเข้าไปกราบหลวงปู่ แล้วบอกหลวงปู่ว่า วันนี้เราจะได้รู้กันนะคะว่า ที่เขาว่าหลวงปู่สวงนะช่วยรักษามะเร็งให้หายได้นั้น จะเป็นความจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นแค่ข่าวลือกัน แล้วเธอก็เดินทางไปโรงพยาบาล ขณะที่นั่งรอคุณหมออยู่นั้น เธอบอกว่า ลึกๆก็กลัวนะว่าจะเจอเชื้อมะเร็ง แต่ความรู้สึกเชื่อมั่นหลวงปู่นั้นมันมีมากกว่า แต่ก็อดหวั่นไหวไม่ได้ ขณะที่เธอกำลังจะต่อสู้อยู่กับความรู้สึกของตัวเองอยู่นั้น เสียงพยาบาลเรียกชื่อเธอก็ดังขึ้น เธอจึงสะดุ้งตื่นจากภวังค์ความคิด แล้วรีบลุกเดินตามพยาบาลไป เมื่อเจอหน้าคุณหมอ คำแรกที่คุณหมอทักคือ จำสัญญาได้ไหมว่าวันนี้จะเล่าอะไรให้คุณหมอฟัง เธอยิ้ม แล้วก็รับรู้ได้ในทันทีเลยว่า ที่คุณหมอพูดนั้นหมายความว่าอะไร เธอจึงตอบไปว่า จำได้สิคะ และจะจำไปตลอดชีวิตด้วย แต่ว่า ผลของการตรวจของหนูนะออกมาว่ายังไงบ้างคะ คุณหมอยิ้มและบอกว่า ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย ผลจากการตรวจเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนั้นไม่พบเชื้อมะเร็ง แต่ว่าอย่านิ่งนอนใจนะ ให้หมั่นมาตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง มีคนในครอบครัวเป็นมะเร็ง อ่ะและทีนี้ จะบอกคุณหมอได้หรือยังล่ะว่าไปทำอะไรมา เธอบอกว่าถ้าหากว่าเธอเล่าแล้ว คุณหมออย่าหาว่าเธองมงายนะ เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆ หากไม่มีหลวงปู่สวง ป่านนี้เธอคงจะไม่ได้มีชีวิตอยู่กับน้องชายแล้ว จากนั้นเธอก็เล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟัง ด้วยความเป็นคุณหมอก็ยังติติงเธอว่า มันเสี่ยงบ้างนะ ที่อาการหนักขนาดถ่ายออกมาเป็นเลือดแล้วยังไม่มาหาหมอ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะโชคดีเหมือนหนู แล้วเธอก็กล่าวขอบคุณคุณหมอ และเธอยังพูดอีกว่า หนูก็คิดว่าหนูโชคดีมากที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินของชาวอีสานใต้ จากเมื่อก่อนนี้หนูไม่เคยเชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์ หนูเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องพิสูจน์ได้ และจะต้องมีที่มาที่ไป แต่ตอนนี้หนูเชื่อแล้ว แล้วก็เชื่ออย่างหมดหัวใจเลยว่า หากเรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาใคร หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง พลังแห่งความศรัทธานั้น ยิ่งใหญ่มากจริงๆอิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ